ผมจะพาไปดูวิธีแนวคิด ทางฟิสิกส์นะครับ ถึงไม่ไม่ถึงขั้นวิศวกรรมนะครับง่ายๆนะครับ ก็คือการให้ตัวการขยายตัวของโครงสร้างของวัสดุหรือว่าวัสดุใดๆนะครับ ก็ที่จะเห็นตรงนี้คือสะพานนะครับเป็น Railway Bridge นะฮะ ที่เป็นรูปแบบของ ที พี นะครับก็คือ Two Plate นะครับ จากที่เห็นตรงนี้นะครับนะตรงนี้นี่นี่ตรงนี้เขาเรียกว่ารอยเชื่อม ซึ่งเดิมทีนี่บนสะพานนะครับเขา ก็จะเป็นวางรางเชื่อมยาวหรือว่ารางยาวนะครับพาดผ่านสะพานเอาไว้นะครับ แล้วก็ให้บริเวณที่คอสะพานบริเวณพวกนี้นะครับ ก็จะมีเป็น รอยต่อราง buffer นะครับ เพื่อให้เกิดการขยายตัว หรือการให้ตัวของโครงสร้างทางของ ballasted track กับตัวโครงสร้างสะพานที่มี stress ที่ต่างกันนะครับ ให้ตัวได้ ทีนี้ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ทั้งสองข้างที่ตรงนั้นฝั่งไกลๆกำลังตรวจรอยเชื่อมอยู่กับตรงนี้นะครับ ที่เชื่อมรางให้ยาวต่อกันบนทางที่เป็น ballasted track ไปแล้วเนี่ยดังนั้นแล้วเนี่ยบนโครงสร้างสะพานก็จำเป็นจะต้องมีนะครับ เรียกว่า รอยต่อการขยายตัวเผื่อเอาไว้ด้วยนะครับ นะถ้า จะไร้รอยต่อเชื่อมยาวทั้งหมดเลยเนี่ยจะเกิด stress ที่ต่างกันและเกิดการ buckling ของโครงสร้างและการวิบัติของโครงสร้างบนสะพานได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ส่วนที่เขาเว้นเอาไว้บนกลางสะพานนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะ จากกลางยาว เราก็จะเดินมาสู่กึ่งกลางสะพานที่เขาเว้น นะครับ เป็น expansion joint เอาไว้ตรงนี้นะครับ ให้ นะครับราง ยาวทั้งสองฝั่งที่เชื่อมยาว กับรางยาวฝั่งที่เชื่อมยาวฝั่งซ้ายและขวานะครับ ให้สามารถขยับและเคลื่อนที่ให้ตัวได้บนจุดกึ่งกลางสะพานตรงนี้ที่เว้นเอาไว้นะครับ เรียกว่า expansion joint on railway bridge นะครับ โอเคครับ นี่คือการหลักการของทางฟิสิกส์นะครับ หรือ ทางวิศวกรรมก็ได้ง่าย ๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะฮะ เป็นรูปแบบให้เห็น ถ้าจะเป็นการคำนวณการวิเคราะห์โครงสร้างอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ขอบคุณครับผมที่รับชมครับ